Earth โลก เมื่อคนคิดว่าโลกแบน มีอยู่สมัยหนึ่งเมื่อคนคิดว่าโลกแบน พวกเขาแน่ใจว่าถ้าแล่นเรือออกไปไกลเกินจะตกขอบโลก พวกเขาหัวเราะเยาะคนซึ่งพูดว่าโลกกลมถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะบอกว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น แต่ทุกวันนี้เกือบทุกคนรู้แล้วว่าโลกกลม ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับกษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งทรงคิดว่าโลกแบนและได้ทรงพยายามแล่นเรือให้พ้นขอบโลก ฉันเลิกแล้วกษัตริย์ได้ตรัสขึ้นไม่มีอะไรทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเก่าไม่มีอะไรใหม่ ฉันเลยดูละครทุกเรื่อง ฉันรู้จักตัวละครทุกคน ฉันเคยล่าสัตว์ เคยต่อสู้และเล่นเกมต่างๆ ฉันจะไปอาศัยอยู่ในถ้ำบนเนินเขา นอกจากว่าพวกเธอจะมีความคิดที่ดีกว่านี้ตามที่ฉันหวัง นั่นไม่เป็นการฉลาดเลยพะยะค่ะ คนหัวไวพูดทูลขึ้น การซ่อนอยู่ในถ้ำไม่สมพระเกียรติพระองค์ซึ่งอยู่ในราชวงศ์ตั้งแต่ประสูติควรทำอะไรที่มันมโหฬาร เช่นลองแล่นเรือออกไปนอกโลก กษัตริย์ได้ตรัสถามอย่างฉลาดว่า อะไรทำให้เขาคิดเช่นนั้นพระองค์ต้องทำได้สำเร็จพวกเขาทูลตอบเพราะโลกแบน โอ้พระเจ้ากษัตริย์ได้ตรัสขึ้น วันนี้อากาศเหมาะกับการแล่นเรือ พวกเราจะแล่นไปยังขอบโลกและจะออกจากขอบโลกไปด้วยกัน พระองค์ได้ตรัสถามว่าใครจะไปด้วยแต่คำตอบนั้นหาได้ยากมาก ดูเหมือนว่ามีคนไม่มากนักที่อยากจะไป ดังนั้นพระองค์จึงตรัสสั่งชาวนาให้ออกทะเลกับพระองค์และคณะดนตรีซึ่งต่างก็กลัวเป็นที่สุด ดนตรีเศร้าๆและชาวนาหน้าซื่อๆได้โบกมือลาและเรือได้แล่นออกไปจนมองไม่เห็น มุ่งตรงสู่ขอบโลกกษัตริย์ได้ตรัสกับลูกเรือ ซึ่งเริ่มร้องไห้ <laughs> และชาวนาก็ร้องด้วย <laughs> แล้วนักดนตรีทั้งหมดก็เริ่มผสมโรง ด้วยขณะที่ร้องเพลงเศร้าๆและคาดว่าเรือจะตกโลก แต่หลังจากหนึ่งวันผ่านไปพวกเขาก็เบื่อที่จะร้องและหลังจากหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปพวกเขาไม่สนไม่แม้แต่ถอนหายใจพวกเขาไม่เศร้าอีกต่อไป พวกเขากำลังขาดเสบียงอาหารดังนั้นพวกเขาจึงแล่นเข้าฝั่ง เราอยู่นานไม่ได้กษัตริย์ได้ตรัสขึ้นพร้อมกับจ้องมอง เมื่อเขียนหลายสัปดาห์ผ่านไปพวกเขายังทอดสมออยู่ที่นั่น ฉันได้ตัดสินใจแล้วกษัตริย์ได้ตรัสกับลูกเรือ ฉันได้ตัดสินใจแล้วดังนั้นไม่ทำอะไรนอกจากแล่นไปยังขอบโลกพระองค์ตรัสเร็วๆ ลูกเรือได้สะอื้นชาวนา รู้สึกว่าไข้ขึ้นนักดนตรีขี้กลัว เล่นไม่เป็นเพลง พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาจะจบชีวิตในไม่ช้านี้ และในที่สุด แสงอาทิตย์อบอุ่นลมโชยเบาๆ แล้วพวกเขาก็แล่นไปจนเสบียงหมด พวกเขาจึงจอดเรือเพื่อหาเสบียงและพวกเขาก็อยู่ที่ฝั่งจนกษัตริย์ได้ตรัสขึ้น และพวกเขาก็แล่นเรือต่อไปอีกครั้ง ซึ่งแต่ละประเทศนั้นแตกต่างกันและสนุกด้วย พวกเขาได้แวะเยี่ยมเยียนหลายประเทศมากกว่าที่พวกเขาเคยทำมาก่อน แล้วเย็นวันหนึ่ง หลังอาหารกษัตริย์ได้ตรัสกับคนของพระองค์ว่า ฉันรู้สึกเศร้าถึงแม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะน่าตื่นเต้นมากขึ้นทุกวัน แต่ฉันปรารถนาว่าพวกเราจะไปอย่างนี้ตลอดไป ฉันมีความรู้สึกแปลกเกิดขึ้นว่าขอบโลกอยู่ใกล้ๆนี้ ขอให้ทิ้งสมอจนรุ่งเช้าพระองค์ได้ตรัสพร้อมกับส่งกรรแสง ดวงอาทิตย์ในตอนเช้าส่องให้เห็นแผ่นดินอยู่ด้านหนึ่งและฝูงชนกลุ่มใหญ่ เราถึงบ้านแล้วกษัตริย์ตรัสขึ้น กษัตริย์ของเราพวกขุนนางได้เปล่งเสียงขึ้นพระองค์ไปประทับที่ใด พระองค์สามารถแล่นเรือออกนอกโลกและแล่นกลับเข้ามาได้อีกหรือไม่ ไม่ได้กษัตริย์ตอบ เราได้แล่นเรือและได้พบว่าโลกไม่มีขอบ และเราสามารถแล่นได้รอบวง ถึงแม้ว่าตอนแรกเราคิดว่าจะตก และเราได้เรียนรู้จากการเดินทางของเราว่าโลกนี้กลมเหมือนลูกบอล ผู้คนต่างชื่นชม แต่คนฉลาดไม่ยินดีด้วย เขาพูดว่าโลกแบนเหมือนกับที่เราได้เรียนมาแต่นิทานประหลาด จากคนบนเรือได้ยืนยันกับทุกคนว่าพวกเขาได้เดินทางรอบโลก